สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามเรา มาจนถึงเดือนนี้น่าจะประมาณเดือนที่ 9 ถึงไหมถึงเนาะครั้งที่ 9 แล้วเนาะเพราะว่าครั้งแรกไปตอนตุลาปี 64 นะคะ ตอนนี้ก็เดือนมิถุนาแล้วเนาะคือก็ไปครั้งที่ 9 แล้วแหละนะคะสำหรับการไปรักษาสิวที่ธิติกรคลินิกสาขาขอนแก่นได้ใช้ชื่อว่า Castle in the Sky Clinic นั่นเองนะคะ วันนี้ทุกคนอาจจะเฮ้ยตกใจหน้าเราเป็นอะไรนะคะ ก็คือ เราเพิ่งไปหาหมอมาเมื่อกี้เองยังไม่ถึง1ชั่วโมงเลยนะคะ หน้าสภาพหน้าตอนนี้ก็คือ เราได้เลเซอร์นะคะ ดูรอยแดง นะ <laughs> มันก็ยังแดงอยู่นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นการเลเซอร์ CO2 ครั้งแรกของเรา <laughs> CO2 เนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวของ IPL ก็คือมันจะช่วยกระตุ้น รูขุมขนลดเลือนจุดด่างดำมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวอะค่ะ เพราะว่ามันจะเห็นไหม คือปกติแล้วอะเราไปหาหมอมาปุ๊บเราก็จะอัดคลิปให้ดูเลยใช่ไหมแต่หน้าเราไม่ได้แดงไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะอันนั้นคือมันช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็รอยแดงรอยดำนิดหน่อย อันนี้ก็คือ ผลัดเซลล์ผิวไปเลย ซึ่งวันนี้เราทำครั้งแรกทุกคน เดือนนี้เพิ่งเคยได้ทำครั้งแรกจากที่ไปหาหมอมาประมาณ 9 ครั้งแล้วนะคะ เดือนนี้ก็เป็นการอัปเดตเนาะว่าหน้าเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เดือนที่แล้วไม่ได้อัปเดตเพราะว่ายุ่งนะคะ ก็เดือนที่แล้วก็ไปหาหมอเหมือนกันนะคะ ได้ยาชุดเดิมเลยก็คือ AZ B2 A3 แล้วก็ตัวพวกกันแดดแล้วก็ เจลล้างหน้าเนาะเดือนที่แล้วก็จะเป็นเอากันแดด2หลอดแต่ไม่ได้เอาเจลล้างหน้านะคะ แล้วก็ยากินเหมือนเดิมไอโซแทนเทนก็เป็นประมาณ 1,400 นิดๆนะคะ 1,410 บาทนี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะคะ เดือนนี้ก็ 1,400 นิดๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราเอาเปลี่ยนเป็นกันแดด1หลอด แล้วก็ตัวของ โซปอะค่ะตัวสบู่ล้างหน้าอีก1นะคะ ก็ เอามาตุนไว้แหละ วางแผนไว้ว่าเดี๋ยวจะหยุดไปหาคุณหมอเราก็เลยแบบตุนของทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย นะคะ เดือนนี้ก็ เปลี่ยนแปลงก็คือได้เลเซอร์แบบ CO2 ผิวหน้าเราก็เลยแบบ แดง แต่อาการแดงนี้ทุกคนไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องตกใจนะคะ มันจะแดงแค่ประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงไม่เกินนี้อะค่ะ แล้วมันก็จะหายแดงแต่ว่า จะต้องทายาที่ได้หลังจากเลเซอร์อะค่ะ คือเขาจะไม่ให้ทายาของหมอประมาณ 3 วันเนาะ จะใช้ได้ก็จะเป็นพวกเจลล้างหน้ากันแดด แล้วก็ยาที่ทาหลังจากเลเซอร์ CO2 อันนี้คือระดับเบาแล้วนะคะ เบาที่สุดในนี้คือระดับ 1 อะ หน้าเรายังแดงแบบ แดงอะ แต่มันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ก็คือการที่หน้าแดงเนี่ย หมายความว่ามันมีอะไรไปกระตุ้นทำให้เดี๋ยวเซลล์ด้านล่างค่ะ มันก็จะสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ มันจะมีอาการหน้าลอกอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวถ้าว่างก็จะมาอัปเดตความหน้าลอกให้ดูว่ามันจะลอกได้ถึงขั้นไหน มันจะลอกมากกว่าตอนที่ใช้ตัวของอนุพันธ์วิตามิน A หรือเปล่า พวก A3 อะไรอย่างเงี้ย อีพวกยาตอนนั้นน่ะ อีพวกยาพวกนั้นน่ะเราไม่ลอกแล้ว เพราะว่าหน้าเรามันแข็งแรงแล้ว มันกลายเป็นแบบทายาไม่ลอกแล้ว มันจะลอกแค่แบบช่วงแรกๆ เห็นใช่ไหม ที่เราจะเป็นขุยนะคะ แต่ตอนเนี้ยเราไม่มีหน้าลอกแล้วนะคะ ก็จะเป็นรอย อันนี้คือแบบ มันกลับมาอีกแล้วทุกคน คือมันหายไปนะ มันเป็นแล้วมันก็หายไป คือถูๆออกอะ มันก็เป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นสะเก็ดหนังอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็กลับมาอีก ก็งงเหมือนกันนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าอะไร แต่ว่าถ้าสังเกตแบบว่าเลเซอร์อะ มันมองไม่เห็นเนาะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าอะค่ะทุกคน มันจะเป็นจุดๆ ทุกคนลองไปหาดูคลิปที่เขาทำเลเซอร์อะ ที่มันจะเป็นตารางสี่เหลี่ยมจุดๆๆๆแบบนั้นเลยค่ะ หน้าเราตอนเนี้ย นะคะ ก็ถือว่าอัปเดตนะคะว่าเดือนนี้มันเป็นยังไงบ้าง เรายังไม่หยุดไปหาหมอเนาะ ทีแรกตั้งใจไว้แล้วแหละว่าจะขอหมอว่า เออ เดือนนี้ขอไม่กินยาไหมคะ แต่พอมาเห็นว่า หรือเราต้องกินยาต่อ ก็นั่งชั่งใจอยู่ระหว่างที่รอหมอนะคะ ก็เลยแบบ เออ งั้นกินต่ออีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกัน เดือนหน้าค่อยแบบ เออ ไม่กินยาอะไรเงี้ย ก็จะทาแค่ยานะคะ ก็ผิวหน้าก็เป็นดังนี้เนาะ อีกประมาณ 3 วันเดี๋ยวเรามาอัดคลิปให้ดูว่าหน้าเราลอกแล้วมันเป็นยังไง มันจะใสไหม คือทักบอกเพื่อน เอ้ย ทักถามเพื่อนแล้ว เพื่อนที่ทำด้วยกันนะคะ เพื่อนก็บอกว่า แกไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวหน้ามันก็ใส อะไรเงี้ย <laughs> แต่ตอนนี้เป็นกังวลตรงคอ คือคอเราอะดำกว่าหน้าแล้ว ทำไงดีคะทุกคน ใครมีเทคนิคดีๆ คือมีครีมทาคออันนี้นะเธอ คอจะขาวอะไรเงี้ย แนะนำมากันหน่อยนะคะ รออยู่ โอเคค่ะ ไว้เจอกันอีกประมาณ 3 วัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่ามันลอกขนาดไหนนะคะ ให้บาย